สวัสดีครับ วันนี้กิจคูณสองก็มาแล้วนะครับผม ก็มีคูณตามนี้เลยเนาะ ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ <laughs> ใครที่เล่นเกมนี้มานะครับผม ก็มีคูณ อี เอ็กซ์ พี คูณ โมดูล แล้วก็ จี พี แต้มอัพ skill นะครับ คูณสองวันเนาะ วันนี้กับพรุ่งนี้ แล้วก็ฟาร์มอะไรดีใช่ไหมผม จริงๆแล้วในทางการเล่นเนี่ย แบบไหนก็ได้นะผม จริงๆมันไม่ มันไม่ตายตัวแหละ มันไม่มีถูกไม่มีผิด คุณสะดวกใจแบบไหนเนี่ยก็เล่นแบบนั้นนะครับผม ผมจะมา แนะแนวนะผมไม่ใช่แนะแนวดิ แนะนำ แนะนำแนวทางสำหรับผมนะครับผมสำหรับผม สำหรับผมในความคิดของผมเนี่ย ฟาร์มไหนคุ้มสุด ฟาร์มที่เราขาดครับผม อันที่เราขาดก็คือ ในดันโมดูลนะครับ จริงๆแล้วชั้นสามกับชั้นสี่ขุมนรกเนี่ย มันควรจะใช้ตัวหกดาวลงแล้วนะครับ มันจะใช้ตัวหกดาวลงทุกตัวเลยเนาะ ยกเว้นเชียกิ เชียกิเนี่ยใช้ห้าดาวได้ เพราะว่าเชียกิเนี่ย มันไม่ต้องทำ act นะครับ skill ของนางเนี่ยไม่มีผลกับ act เลย เพราะฉะนั้นน่ะ มันทำให้สามช่องทางขวาเนี่ยมันใส่เป็นโมดูลป้องกันได้หมดเลยนะครับ นี่แค่ห้าดาวเนี่ย status มันอะในด้านป้องกันนะ มันก็พอๆกับไอตัวหกดาวแล้วนะผมเนี่ยสูงกว่าด้วยเนี่ย เดี๋ยวครับผม ไอตัวหกดาวเนี่ยมันยัง มันยังถึกไม่ยังไม่ถึกไม่เท่าเอ่อเชียกิ ไปไหนแล้ว ตาลายโทษทีนะครับ นะครับผม เพราะว่ามันพอเราไม่ต้องทำ act เนี่ย มันทำให้ตัวละครเราถึกนะครับผมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหกดาวก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ พี วี พี เนี่ยจะอัพเป็นหกดาวก็ได้นะจริงๆแล้วเพราะมันได้ speed อีกห้าเนาะ นะครับ แต่ผมยังไม่อยากลง พี วี พี มากครับ เปลือง ของไม่ค่อยดีด้วยโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังมีตัวละครแค่ สี่ห้า ดาวเนี่ยก็แนะนำให้ไปฟาร์มดัน อี เอ็กซ์ พี นะครับเพราะว่าเราจะได้มาอัพเป็นหกดาวมันฐานให้มันช่วยให้เราผ่านด่านได้ง่ายมากเลยนะครับ จากไอตัว damage เนี่ย เอ่อพออัพเป็นหกดาว damage มันไม่ค่อยต่างหรอกคุณ damage มันเพิ่มมาแค่ สองสามร้อย ไม่เยอะแต่ว่าความถึกมันมันเพิ่มมาเยอะมากเลยครับ เพราะว่าตัว damage เราอะ attack มันน้อยเอ้ย attack มันสูงแต่ โมดูลของเราอะทางขวาอะมันอัพเป็น damage หมดเลยไงคุณมันทำให้ ตัว damage มันบางนะครับพออัพเป็นหกดาวปุ๊บมันถึกขึ้นเยอะถึกขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็พวกนี้ด้วยนะครับผมอย่างโดยเฉพาะตัวนี้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยผมใส่ attack ไปสามชิ้นทางขวามันทำให้น้องอะ attack สูงจริงฮิวแรงจริงแต่โคตรบางเลยนะครับพออัพเป็นหกดาวปุ๊บเนี่ยเห็นผลต่างชัดเจนเลย จากสี่ดาวเอ้ยห้าดาวเวลสี่ห้าพออัพเป็น หกดาวเลเวลหนึ่งเนี่ย โอ้โห ไอ้ damage ที่ได้รับเนี่ยมันมันเห็นผลเห็นผลมากเลยนะครับ โอเคก็อย่างแรก อี เอ็กซ์ พี เนาะต่อไปเป็นดัน จี พี ก็คือด่านแต้มอัพ skill เนี่ยผมก็แนะนำให้อัพพวกนี้ไว้นะครับ มันจำเป็นเหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากทำตัวละครเนี่ยอย่างเช่นคอร์สผมเนี่ย ผมไม่ได้อัพ skill น้องก็จริง แต่ผมก็อัพพวกนี้ไว้นะครับผม มันทำให้ถึกขึ้นเยอะมากเลยนะ มันเห็นผลมากๆเลยในการลงดันตีบอสเนี่ย เนี่ยผมอัพพวกนี้ไว้ แล้วก็ตัวพวกนี้ด้วยผมผมอัพหมดเลย แล้วมันมันใช้แต้มเยอะมากนะครับ มันใช้เยอะมากเลยไอ้พวกเนี้ย ยิ่งอัพ skill ให้ครบเต็มหมดอย่างเงี้ย โคตรเปลืองเลยนะครับผมนะเออโฮเดนผมก็อัพเต็มหมดละทุก skill นะครับ ใช้เยอะมาก ผมในตอนปกติผมจะไม่ลงเลยนะผม ในตอนปกติผมแทบจะน้อยมากครับผม น้อยมากที่ผมจะมาลงดันนี้ เพราะมันไม่คุ้ม ลงดัน จี พี มันดูไม่คุ้มเลย เพราะว่ามันมันใช้เยอะแล้ว มันเปลืองมันเปลืองพลังงานอะเกมนี้พลังงานมันให้น้อยไป ส่วนตัวนะ มันให้น้อยน้อยน้อยมากๆเลยไม่ไม่พอ ในท้ายเกมผมว่าไม่พอแอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับผมเออเพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็เลยส่วนใหญ่นะ ผมจะใช้กล่อง พยายามไปหาแลกจากกล่องจากกิจกรรมต่างๆนะผมเอามาเปิดเพื่ออัพชิป skill พวกนี้ ปกติผมไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะผมแต่ตอนนี้มันมีคูณสองมันคุ้มมากที่จะลงนะครับ เพราะว่ามันเบิ้ลทรัพยากรสองเท่าเนาะแล้วก็เนี่ยเป็นโอกาสดีสำหรับใครที่แบบดองตั๋วมาเนาะแนะนำให้อัพเลยนะครับผม เนี่ยใครมีตัว damage อย่างปั้นตัว damage สองตัวเนี่ยตัว เอส อาร์ มันใช้เยอะกว่าตัวเอ้ตัว เอส อาร์ เนี่ยใช้เยอะกว่าตัว เอส อาร์ ด้วยนะครับ อ่ะโอเคก็อย่างแรกนะผม ความสำคัญแรกอ่าลงสิ่งที่เราขาดนะครับ แล้วสำหรับใครที่อ่ามีครบหมดละ มีทั้งแต้ม จี พี อัพ skill ตันหมดแล้ว แล้วก็มีตัวหกดาวครบหมดแล้ว ผมแนะนำให้มาลงโมดูลนะครับผม เพราะว่าเกมนี้ตัวละครจะเก่งไม่เก่ง มันวัดกันที่โมดูลล้วนๆเลยนะครับที่ผมมาพูดแบบนี้เพราะว่าผมไปเห็นในในกลุ่มอะแล้วก็เห็นในแชทอะบางคนเขาบอกว่าให้ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับเอ่ออันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับในกรณีที่ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อ่ะเพราะว่าเขาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อ่ะมันได้โอกาสที่จะได้ตั๋วกาชาด้วยนะครับผมแล้วบางคนอ่ะก็ลง อี เอ็กซ์ พี เพื่อตั๋วกาชาสำหรับใครที่ลง อี เอ็กซ์ พี เพื่อที่จะมาฟาร์มไอ้วัตถุอัพดาวหรือว่าฟาร์มแต้ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเอ่อผมไม่เถียงนะครับผมลงได้มันคุ้มมันคุ้มจริง ตอนกิจคูณสองเนี่ยลงเพื่อหาพวกนี้มันคุ้มจริง แต่ใครลงเพื่อที่จะหาตั๋วกาชาโดยเฉพาะเนี่ย <laughs> นี่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะผมในความคิดผมนะในความคิดผมเนี่ยเพราะว่า ต่อให้คุณได้ตัวละครมาจริงอ่ะ อันนี้ผมยกอย่างเวอร์นะ ยกตัวอย่างแบบเวอร์เลย หนึ่งพัน energy แล้วคุณดวงดีแบบปาฏิหาริย์เลยนะ คุณได้ตั๋วกาชา แปดสิบ ตัว ซึ่งน้อยมากครับผม ส่วนใหญ่ก็ได้แค่ สิบยี่สิบอะ ผมยกตัวอย่างเวอร์เลย คุณได้ตั๋วกาชา แปดสิบ ตัว คุณได้ตัวละครการันตีตัวหนึ่ง แล้ว กับอีกอย่างหนึ่งครับ อีกทางหนึ่ง หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี คุณได้โมดูล damage ระดับกลางๆนะ อันนี้ไม่ได้ดีมากครับผม ไม่ได้ดี แต่ก็ไม่ได้แย่มาก status มันก็พื้นๆประมาณนี้นะครับผม อันที่ดีหน้าตาเป็นยังไง อันที่ดีหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ ผมหาอันที่มันสวยๆให้ เนี่ย status สวยๆหน้าตามันจะ ใครเขาใช้บ้างวะ ไม่มีใครใช้เลยเหรอ โอ้ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สายเรา เอ่อ ฮะ อ่ะ เนี่ยครับผม อันที่ดีหน้าตามันจะประมาณนี้ก็คือ crit damage เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ควรถึงนะครับผม แล้วก็ crit rate เนี่ย ก็ประมาณ เก้าสิบ กว่า แล้วก็ไอเนี่ย attack ประมาณ สองพัน นะครับผม อันนี้ก็จริงๆ attack น้อยไปหน่อยนะครับผม แต่เขาลง crit rate เยอะ ไอ้ rating เนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งคือ ใครจะเอาไป พี วี พี อ่ะแนะนำให้ทำ crit rate ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ครับผม เพราะว่า เวลาถ้าสองเนี่ยมันจะไป mark ตัวที่ เอช พี น้อยสุดเนาะ แต่เวลาเรา พี วี พี อ่ะเราจะเล็งตัว damage เขาก่อนนะครับ เพราะว่า พี วี พี หรือ อาร์ ที เอ เราเก็บ damage เขาได้เราชนะละนะครับ ก็บางทีมันไปล็อกตัว support แล้วเรา ulti ถ้า cri เราไม่ร้อยเนี่ย ulti มันจะไม่ขึ้น cri นะหมดแล้ว damage มันหายไปเยอะมากๆ ยิ่งใครใส่ Keen Eye Fury อ่ะ <laughs> damage หายไปเกินครึ่งเลยนะคุณ แล้วมันยิงไม่ตายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใคร พี วี พี นะ แนะนำให้เป็น crit rate เยอะๆนะครับ ก็ เนี่ยของของของดีของเอาไปสวยมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ของผมเนี่ยของแบบ <laughs> อย่างสวะเลยนะครับผม crit rate ก็น้อยครับผม crit damage ก็น้อย attack ก็น้อยอีก ก็คือไม่สุดสักทางอะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณหาของแบบนี้ได้ผม มันไม่ใช่ของ high-end แบบของท้ายเกมจริงๆอะ แค่ หนึ่งพัน energy อะเพราะว่าผมทำเซตเนี้ยตอนที่กิจคูณสองมันกำลังจะมาเนาะ แล้วผมพยายามจะทำ เซตเนี้ย ผมฟาร์ม Hell สามนะคุณ ผมไม่ได้ฟาร์ม Hell สี่นะ ผมฟาร์มขุนนรกสาม แล้วก็พยายามเปลี่ยนของอ่ะจากสองเม็ด กลายมาเป็นสามเม็ดเนี่ย ค่อยๆเปลี่ยนไป ใช้งบประมาณ หนึ่งพัน energy ไม่เกินนั้น เพราะว่าผมจะเก็บขวดไว้มากิจคูณสอง เพราะฉะนั้นนะผมรีพลังงานได้แค่จากเพชร ซึ่งมันได้แค่ประมาณ หนึ่งพัน เพชรต่อวันเท่านั้นนะ หนึ่งพัน เพชรไม่ใช่ ได้มา หนึ่งพัน energy ต่อวันเท่านั้นนะครับ แล้วมันเหลือไว้นะ พูดง่ายๆก็คือเซตเนี้ย ถ้าดวงไม่แย่จริงๆอ่ะ หนึ่งพัน energy ในในเซตอย่างเงี้ย แล้วเซตหน้าตาอุบาทอุบาทแบบเนี้ย มันก็พาผมผ่าน มันพาผมผ่าน Inferno ไม่ใช่ Inferno ยังไม่ผ่าน มันพาผมผ่านขุมนรกสี่ได้ทุกด่านแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยไอ้พวกนี้ก็ผ่าน ไอ้พวกเอ่อ หอคอยอะไรพวกเนี้ยก็ผ่านนะครับผม ไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ของงูเนี่ยก็พาผมผ่านได้ยันหอสี่สองครับผม ไอ้บอสสุดระยำเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมา ทำ damage ให้แรงๆกว่านี้นะผม ตอนนี้ damage ยังไม่ถึงยังยังปิดมันไม่ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ผ่านผ่านตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยด้วยของงบไม่เกิน หนึ่งพัน เอ จี คุณได้อันนี้มา กับ หนึ่งพัน เอ จี แล้วดวงดีระดับปาฏิหาริย์ ได้การันตีหนึ่งตัว แต่คุณได้ตัวละครมา คุณไม่มีของอ่ะมันก็เท่านั้นอ่ะใช่ปะ อ่ะยกตัวอย่างอย่างเงี้ย อ่ะยกตัวอย่างอย่างอารีนานะครับผม ดูบันทึก อ่ะเนี่ยทำไมผมถึงแพ้ ง่ายๆเลยครับผมโมดูลเขาดีกว่า ตัว speed เขาน่าจะสูงกว่าผมนะครับ อืม เอ้า <laughs> อันนี้ไม่ใช่ speed ของผมอันนี้ผมโง่ครับผมผมลืมใส่ของนะครับ <laughs> ผมเปลี่ยนของแล้วตัวหลับผมมาอยู่ข้างหลังนะครับผม เอออันนี้โง่เองนะ ไอ้ไอ้ยกยกตัวอย่างอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เอ่อ ไหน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  ไอ้ยกตัวอย่างอย่างเนี้ย เขามีตัวแสงมืดหมดเลยเป็นตัว เอ เอส อาร์ หมดเลยนะครับผม เอ เอส อาร์ ใช้ตัวแสงมืดสามตัวไอตัวพวกเนี้ย base speed ก็คือ speed พื้นฐานน่ะ สูงกว่าเชียกีของผมแน่นอนนะผมสามตัวเนี้ยสูงกว่าหมดเลยแล้วเมสซีอาร์ก็เป็น top damage ทำไมเขาแพ้ผมเหตุผลง่ายๆครับผม โมดูลผมดีกว่าแค่นั้นเลย แล้วถ้าผมตีใครเขาไม่ตายอ่ะ ทั้งทั้งที่บางทีนะผม ตัวผมดีกว่าเขาอ่ะดาวเยอะกว่าเวลเยอะกว่าและบางทีแพ้ใน อาร์ ที เอ เหตุผลง่ายๆครับผม โมดูลผมอ่อนกว่าเขาแค่นั้นเลยนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือ คุณมีตัวละครก็จริงนะครับผม แต่คุณไม่มีโมดูลอ่ะมันก็เท่านั้นอ่ะ อ่ะแต่เนี้ยเนี่ยเป็น เอ่อแค่แนวทางการเล่นแบบของผมนะผม จริงๆมันมันไม่มีถูกไม่ผิดอ่ะใครที่เป็นสายสะสมอ่ะคุณแบบ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสกับ อาร์ ที เอ หรือแบบ พี วี พี พี วี อี เยอะ คุณอยากเก็บตัวละครอ่ะคุณก็ไปลง ลงดัน อี เอ็กซ์ พี ได้ครับผม เพราะว่ามัน มันได้ตั๋วกาชาเนาะเพราะตั๋วกาชามันคือหนึ่งร้อยเพชรเลยนะ ตั๋วกาชาก็คือหนึ่งร้อยเพชรอะ แล้วก็อย่างน้อยมันก็ได้การันตีนะครับผม ต่อให้คุณแบบ เปิดแล้วไม่ได้ตัว เอ เอส อาร์ อย่างน้อยมันก็เก็บการันตีได้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะผมแล้วแต่แนวทางใครแนวทางมัน แต่แนวทางผมเนี่ยที่แบบไม่ค่อยเติมเงินเยอะเนี่ย ก็มาฟาร์มโมดูลดีกว่านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ